อย่าไปเชื่อพระที่หลอกให้เราต้องแบบเสียเงินเยอะๆทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ ทำนู่นทำนี่ให้บูชาวัตถุมงคลไปแล้วโยมเอาวันนี้ไปนะแล้วโยมจะรวยโยมจะไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นไรค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวหนูศึกษาธรรมหนูแบบเข้าถึงพระรัตนตรัยด้วยตัวหนูเองได้ค่ะ <laughs> ที่บ้านมีพระพุทธรูปค่ะ ที่บ้านมีพระพุทธรูปค่ะเดี๋ยวนี้ญาติโยมเขาก็สวดมนต์กันเองได้ สวดมนต์เองได้เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะให้พระหลอกเราทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นเนี่ยคือวิธีความศรัทธาที่มัน save ตัวเราถ้าคุณอยากศรัทธาแบบที่คุณจะ save ตัวคุณเองแบบ ไม่ตกไปเป็นเหยื่อของคนที่หากินกับความศรัทธาของคนน่ะคุณต้องศรัทธาให้มันถูกหลักให้มันเหมาะสมถูกต้องแบบนี้แล้วคุณจะไม่ถูกหลอก คุณจะไม่ถูกหลอก อย่าไปหาพวกที่ชอบอ้างตัวว่าฉันสื่อสารได้ฉันเป็นสายตรงฉันมีญาณ อะไรแบบเนี้ยพวกนี้ดิฉันไม่เชื่อหรอกพวกนี้ดูดเงิน <laughs> พวกนี้ยิ่งกว่าคอลเซ็นเตอร์อีกดูดเงินดูดทองไม่เอาศรัทธาเดี๋ยวศรัทธาเองเลยค่ะโดยตรงเอง ศรัทธาเองเลยโดยตรงเองด้วยตัวเองเสียน้อยสุด เสียน้อยสุด เสียน้อยสุด เชื่อกรมอุตุดีกว่า หลวงตาทำรูปเหมือนให้คนบูชา แล้วคุณจะต้องไปบูชาป่ะล่ะถ้าคุณไม่ศรัทธาคุณก็ไม่ต้องไปบูชาสิ ถ้าคุณไม่ศรัทธาคุณก็ไม่ต้องไปบูชาเขา คุณก็ไม่เสียตังค์ คุณก็ไม่เสียตังค์ ศรัทธาตัวเองสิคุณก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ใช่ไหมล่ะคุณก็ไม่ต้องเสียตังค์ คนไม่นับถือศาสนาใดเชื่อคืออะไรคะ เชื่อคืออะไร FC ด้วยค่ะขอบคุณคุณรัศมีนะคะเดี๋ยวจะเอาตะกร้าปลาขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเอาตะกร้าปลาขึ้นแล้วจะขายปลาต่อแล้ว คนไม่นับถือศาสนาใดจะบรรลุธรรมได้ไหมถ้าไม่นับถือศาสนาก็ไม่ต้องสนใจเรื่องการบรรลุธรรมค่ะ ถ้าสนใจเรื่องการบรรลุธรรมก็ต้องปฏิบัติตามแนวศาสนา แต่ถ้าเปลี่ยนจากคำว่าบรรลุธรรมเป็นบรรลุเข้าถึงความสงบสุขสามารถทำได้หมดคนไม่มีศาสนาก็สามารถเข้าถึงความสงบสุขได้ สามารถเข้าถึงความสงบสุขได้นะคะ ในยุคที่ไม่มีพระพุทธเจ้า ยังมีพระปัจเจกพุทธเจ้าเลย พระปัจเจกพุทธเจ้าคือคนที่ บรรลุธรรมได้ด้วยตนเองบรรลุธรรมได้ด้วยตนเองไม่ต้องฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแต่ว่าสอนคนอื่นไม่ได้ สอนคนอื่นไม่ได้ปัจเจกะแปลว่าเฉพาะตน บรรลุธรรมได้เฉพาะตนเพราะธรรมมันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง พระตถาคตจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามหลักธรรมนิยามมันอยู่คู่กับโลกอยู่แล้วอนัตหลักอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมีอยู่คู่กับโลกนี้อยู่แล้วถ้าคุณเห็นหลักไตรลักษณ์นี้ ได้คุณก็เข้าถึงความสงบสุขของชีวิตได้ เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เบื่อหน่ายคลายกำหนัดโดยอัตโนมัติรู้ว่าอ๋ออันนี้มันไปยึดไม่ได้นะ อันนี้มันไปยึดไม่ได้อันนี้มันไปเอาเป็นแก่นสารสาระไม่ได้แล้วคุณปล่อยวางได้เวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับสัจจะหรือทุกขสัจกับความจริงแล้วคุณปล่อยได้ เจอความสูญเสียคุณปล่อยได้เจอความไม่พึงพอใจคุณปล่อยได้อย่างเงี้ย คุณก็เป็นคนที่เข้าถึงความสงบสุขของชีวิตได้นะ หรือจะเข้าถึงอะไรอย่างที่คุณใช้คำว่าบรรลุธรรมในทางศาสนามันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ มันก็ได้ ก็พระพุทธเจ้าเป็นคนพูดเองอะว่าพระพุทธเจ้าจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามหลักธรรมนิยามมันเป็นหลักที่มีอยู่คู่กับโลกอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าแค่ค้นพบแล้วก็เอามาแจกแจงแสดงให้พวกเราฟัง พระพุทธเจ้าไม่ใช่ไปบัญญัติสิ่งที่มันไม่มีนะ พระพุทธเจ้าเป็นแค่คนค้นพบพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนพระองค์ว่าเป็นคนที่ไปค้นพบนครร้างซึ่งมันมีอยู่ก่อนแล้ว นครเมืองสาบสูญน่ะธรรมะมันคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วแต่มันไม่มีคนไปพบเฉยๆมันไม่มีคนที่มันมีสติปัญญา มากพอที่จะไปค้นพบแล้วเอามาแจกแจงอย่างลึกซึ้งครบถ้วนอย่างพระพุทธเจ้าได้พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีมา ท่านมีปัญญาบารมียิ่งยวดใช่ไหมล่ะ ท่านอยู่ในฐานะที่ท่านสามารถแบบแจกแจงแสดงได้อย่างครบถ้วน ถ้าอาศัยแบบพวกเรามนุษย์ปุถุชนเราไม่มีสติปัญญามากพอที่ขนาดนั้นที่เราจะไปแจกแจงแสดงได้แต่ถามว่ามันมีอยู่แล้วไหมมีอยู่ มันมีอยู่แล้วหลักอริยสัจก็เป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าแค่ไปค้นพบเท่านั้นแค่ไปพบเท่านั้น แต่ของพวกนี้มันไม่ใช่ของใหม่ในโลกมันเป็นของที่มีอยู่คู่กับโลกอยู่แล้ว มันก็เหมือนเรื่องหลักโลกธรรมนั่นแหละสิ่งที่มันมีอยู่คู่กับโลกตราบใดโลกมันยังมีอยู่โลกธรรมธรรมที่อยู่คู่กับโลกมันก็ต้อง มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภนินทาสรรเสริญสุขทุกข์มันก็มีอยู่แล้ว มันก็มีอยู่แล้วยกเว้นว่าคุณจะมองเห็นหรือเปล่า แต่ประเด็นสำคัญคือคนส่วนใหญ่มองไม่เห็นไงถ้าอาศัยลำพังแค่สติปัญญาของตัวเองมันมองไม่เห็น มันก็ต้องอาศัยคนที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมะ มาคอยเป็นกัลยาณมิตรบอกกล่าวให้เราแบบมีดวงตาเห็นธรรมอ่ะ พระเจ้าถึงบอกไงว่ากัลยาณมิตรคือทั้งหมดของพรหมจรรย์ เพราะคนเราบางทีมันอาศัยลำพังแค่พึ่งสติปัญญาตัวเองมันมองไม่เห็นมันมองไม่ออกมันก็ต้องอาศัยเพื่อนที่เรียกว่ากัลยาณมิตรคอยมาสะกิดทำให้เราเห็นว่าโอ้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ทุกข์มันอยู่ตรงนี้ เราจะออกจากปัญหาออกจากความทุกข์ได้ต้องทำแบบนี้เราก็ต้องพึ่ง เพื่อนหรือพึ่งสิ่งที่เราเรียกว่ากัลยาณมิตร ซึ่งธรรมะก็สำหรับดิฉันนะธรรมะของพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นกัลยาณมิตรชั้นเยี่ยมเลย มีธรรมะติดตัวไว้เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้เวลาเราเจอกับความทุกข์ ก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่คุณจะคิดเด้อไปคิดกันเอาเองเด้อ โตๆกันแล้วไม่ต้อง ให้ดิฉันบอกหรอกดิฉันเป็นแม่ค้าขายปลาดิฉันไม่ใช่พระ ดิฉันเป็นแค่แม่ค้าขายปลาคนหนึ่ง <laughs> ดิฉันไม่ใช่พระวิปัสสนาจารย์ค่ะดิฉันก็พูดได้เฉพาะแค่ดิฉันก็พูดได้ตามสติปัญญาของดิฉันเท่านั้นค่ะ ดิฉันก็พูดได้แค่ตามสติปัญญาของดิฉันเท่านั้นตะกร้ามาโอเคโอเคตะกร้ามา ไอ้ตะ เอาปลามา เอาปลาในตู้เย็นมา มีคนบอกตะกร้ามาแล้วไป เราแสดงธรรมแล้วเขาจะติดกันเทศอ่ะญาติโยมที่ฟังธรรมวันนี้แล้วรู้สึกซาบซึ้งในพระธรรมก็ติดกันเทศ ปะติดกันเทศด้วยการซื้อปลาอาตมานะปะ เดี๋ยวอาตมาจะเอาตะกร้าขึ้นนะปะญาติโยมทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะ ปะ75บ้าน